สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิริยุทธ์ปฏิจิตรครับวันนี้ก็โครงการปุ๋ยสั่งตัดนะครับก็มาส่งปุ๋ยนะครับบ้านเด่นยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นชาวนาเกษตรกรอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็มาส่งถึงบ้านเลยนะครับวันนี้สั่งมา จำนวน40กระสอบนะครับผม47กระสอบนะครับก็วันนี้ก็ทีมงานก็มาส่งกันอีกแล้วนะครับก็ วันนี้เอาสูตรอะไรมาครับพี่อุ้ม
3600ครับ
คุยกันก่อนก็ได้พี่
ครับผม
<laughs>
3600ครับ
ตอนนี้ใส่ ดียังไงครับของเรา3600
ก็
ครับ
รอบแรกครับก็
ครับ
จะเร่งต้น
ช่วยเร่งต้น
ครับผม
ช่วยเร่งต้นช่วย บำรุงต้นเนาะแต่ว่าตรงของเรามันต่างกับตัวส่วนของยูเรีย 4600 นะครับ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าเรามีกรดซิลิคอน
เป็นสารเติมเต็มด้วย
เป็นสารเติมเต็ม
นะครับเพราะว่าเราอยากแนะนำส่งเสริมการใช้ตัว36นี่แหละเพราะว่ามันจะมีตัวที่ว่าตึงปุ๋ย
ใช่ครับ ครับตัว
ให้อยู่ในดินนานกว่าเดิม
ซึมซับในดิน
ครับ
ดีดีแล้วก็ต้นข้าวก็จะเขียวใบตั้ง
ครับ
มันจะไม่เขียวใบมูของเราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็น3600 แต่ว่าบางทีอัตราการกินปุ๋ยก็จะดีกว่าตัว 4600 นะครับเพราะ4600จะเป็นแม่ปุ๋ยเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ อ่า
ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะระเหิดระเหยไปในอากาศเนาะแล้วก็อาจจะไหลไปกับน้ำอะไรบ้าง
ครับผม ใช่ครับ
นะครับวันนี้มาส่งปุ๋ยบ้าน ไม่ชื่ออะไรครับผมขออนุญาต
ของพี่
พี่
ตระกูลคำเพ็ง
อ๋อสมาชิกอันนี้ตระกูลกำเพ็งเนี่ย มีกลุ่มอะไรครับ
กลุ่ม40เนาะ
40 เนาะ
กลุ่ม40 กลุ่ม40
ครับ พี่ตระกูลกำเพ็งนี่ใช้มาแล้วกี่ปีครับพี่ ประมาณ
ใช้มากี่ปีแล้ว
สอง
2 ปีแล้วเนาะ
2 ปีแล้ว
ปีแล้ว
ปีแล้วตั้งแต่ปีแล้วแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ใช้แล้วเนาะ
อ่ะ
ครับ
ไปสองอยู่เลย
งั้นอันนี้คือรอบแรกเนาะที่ใช้อยู่เนาะแล้วก็ช่วงมานี่ใช้สูตรไหนครับของ
มัน1688มั่ง ยูเรีย
1688มั่ง
1688บ้างอ๋อ้
โอ
ครับ1688ก็จะมีพี่โยธินเนาะที่ใช้ช่วงตั้งท้องด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับ
นั่นก็ข้าวก็เม็ดเต่งอย่างดีเลย
มี พี่โยธินมีพี่เซิร์ช
ครับ พิวเซิร์ตอ๋อแล้วพี่ลุงมานพเนาะก่อนเนาะทำนาเกือบ200ไร่ก็ไปซื้อพันธุ์ซื้อข้าวครับไปทำเชื้อทำพันธุ์ซะเลยเนาะ
อ่า ครับครับ อืม อ่าของ
เม็ดเต่ง
ซื้อของพี่โยครับ
พี่โยที่ มาทำเป็นเชื้อเลย
แล้วที่ว่า ใช้มา2 ปีแล้วเมื่อ ก่อนนี่สูตรอะไรที่ว่าใช้ไป1688อืม
ไป
เอามาใส่รอบแรกรอบสอง
รอบ รอบแรกรอบสอง
อ๋อรอบแรกรอบสองเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
แล้ว
นี่ของเลยมั้งนี่ของเลยมั้ง
แล้ว ได้ได้
อ๋อ
อันนี้จะเน้นตัวหน้า
ครับ
แต่นี่เขียวเขียวนานนะครับตอนนี้เขียวนานแล้วเขียวมันเขียวไปตั้งด้วยเขียวไปตองๆสวยๆครับ
ใช่มันนี่มันจะเขียวเขียวนานเขียวทนเขียวนานมันจะเขียวไปเรื่อยๆเขียวใบตั้งนะ
ครับ เราจะไปล็อกไอตัวเคมีอะยูเรียอยู่ดีให้นานกว่าเดิมครับแล้วก็มันค่อยๆปลดปล่อยไปเรื่อยๆ
ใช่
ถ้าเราใช้ยูเรียอย่างเดียวมันไม่มีตัวจับตัวนี้มีตัวกรดซิลิคอนของมาเงาฟุกเกนฟุกกรดซิลิคอน
เออ
อยู่ในนี้ละไม่ต้องผสมอะไรเลยใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยตัวนี้
นี่ก็30กระสอบส่งฟรีนะครับแล้วก็มีแถมด้วยหม้อหุงการน้ำร้อนเนาะ
ครับ กาน้ำร้อน
นะครับเดี๋ยวพี่อุ้มเอาการน้ำร้อนมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเอารถไปเอาไกลๆพี่เนาะ
ครับ
ถือว่าสะดวกทางทีมงานเราบริการอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเข้ามาติดตามในแปลงนาบ้างนะครับพวกผมกับพี่อุ้มแล้วก็ทีมงานก็เนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็มาตลอดก็มา คุยกับสมาชิกเป็นไงบ้างติดตามกัน นะครับอันนี้ก็ผลิตกันเมื่อวานเอง คือของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นโครงการปุ๋ยสั่งตัดเนาะเป็นกระสอบสีขาวๆเงี้ยแต่ว่าใช้แม่ปุ๋ยอย่างดีเลยทุกตัวเนี่ยอย่างดีเลยคุณภาพเลยครับแล้วก็ ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยเราไม่ได้ผสมเองนะครับตัวนี้ ใช้คอมพิวเตอร์ผสมเลยนะครับอันนี้ขอมอบนิดนึง
อ่ะ โอเค
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนึงด้วยนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นกาน้ำร้อนอย่างดีด้วยนะครับตัวนี้ผมใช้ทุกวันนะครับ ก็โปรโมชั่น
เพราะว่านี่โปรโมชั่น ฮะ
ตัวนี้โปรโมชั่นเราก็จะมีโปรโมชั่นแบบซื้อเยอะแจกเยอะนะครับ10กระสอบก็แถมเสื้อ1ตัว20กระสอบก็แถมกระติกน้ำนะครับ1ใบ นะครับแล้วก็
เนี่ย
30กระสอบก็แถมร่มกันใหญ่
มีความเลย
นะครับ แล้วก็40กระสอบก็แถมกาน้ำร้อนนะครับ
อืม
ปุ๋ยเราก็ผลิตใหม่ทุกวันนะครับตัวนี้ก็ผลิตกันเมื่อวานนะครับเป็นสูตร3600นะครับเราจะผลิตตามความต้องการของสมาชิก นะครับเราจะไม่มีผลิตตั้งไว้นะครับเพราะว่า ให้สมาชิกดูว่า จะใช้สูตรไหนนะครับเพราะพื้นที่
เดี๋ยว กันใหญ่ กันใหญ่
อำเภอลับแลเนี่ยสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดเนี่ยเราจะมีหลายพืชมากทั้งพืชของ ผลไม้ อ้อย
ไปทำ
หอม
ทำก็ได้เบียร์
นะครับ
ฮะ
ทำก็ได้ลมใช้แมว
วางแบบพอดีพอดีเนาะไม่ต้องสูงมาก
ครับ เพราะว่า มันบอกว่าอังคารมันก็ไป เอ๊ะ
ปู
วันอังคาร
นี่เราผสมเสร็จแล้วก็มาเลย
อืม
มาเลย
เพราะว่า
ถ้าทั่วไปเนาะถ้าเป็นบริษัทก็จะผสมกันจากภาคกลางขึ้นมามันก็เป็นเวลาอยู่
อันนี้ไม่ต้องหารถแล้วถ้าว่านั่นก็โทรสั่งเลยมาส่งถึงบ้านเลย
ครับ
แต่ไปยอมมัน
นะ
30
30ลูกขึ้นไป
30ลูก
เราส่งถึงบ้านเลยเนี่ย
ครับ
สบายเลยไม่ต้องแบกลงเองด้วย
ครับถ้าไม่ถึง30ก็ดูว่าบ้านใกล้ๆกันเราก็มาช่วยได้ครับไม่เป็นไรถือว่าเป็นการบริการนี่มันเป็นเรื่องสำคัญ ต้นทุนเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวขับรถไปเอาแต่งตัวรอแล้วไปเอาอันนี้ไม่ต้องเลยนี่เดี๋ยวจัดการให้
ใช่ ใช่ ไม่ ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปจ้างรถไม่ต้องไปอะไรเลยที่นี่สบายเลยเรา
เหมือนลง ครับตอนนี้เราลง เราลงนาเนาะเราลงนาเราก็ทีนี้ฝนตกแล้วมันกว่าจะตก
ครับ นี่คนแบกเกิด
วันเสาร์
เดี๋ยวงูเห่า
<laughs> ทำงานทุกวันครับ เพราะว่าถึงเวลาทำปุ๋ย
ดู ให้เนี่ยโอ้โห ร่างกายบึกเลยเจ้าบึกเลยเจ้า
นะครับ ตัวนี้ผลิตวันหนึ่ง100 200 300เท่านั้นเลย
ผลิตทุกวันครับ
ฝนตกครับทุกวันเลย
ผลิตทุกวันเพราะว่าสมาชิกตัวนี้ก็ใช้เยอะ
ใช่ครับฝนตกตกเนี่ยโหหัวดงก็ตก2-3 วันละใช้ได้เลย
ใช่
ผลไม้
ผลิตไม่ค่อยทัน
ก็ อยากตอนนี้ก็ผลิตอยากจะให้ สมาชิกใช้ให้
ทันเวลา
ทันเวลาเลย
เนาะ เดี๋ยวไม่มีตั้งไว้อะคือผลิตตามคำสั่งอย่างเดียว
เพราะว่าเราทำส่งตามที่ว่าสมาชิกสั่งเลย
คำทรงอย่างเดียวครับใหม่ ใช่ คือเคมีแต่ตัวมารวมกันเนี่ยก็คือถ้ามันรวมไว้กันไว้นานอ่ะมันก็จะอาจจะมีเสื่อมคุณภาพบ้างแต่เนี้ย
เออ
ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย <laughs> เสร็จเองแล้วก็เอามาเลย
นี่เราผสมเสร็จปุ๊บมาเลย
เออก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ตามออเดอร์มาเลย
แต่เมื่อ
เรา
ครับแต่เมื่อก่อนนะผู้สั่งตัดเนาะเกษตรก็จะมาอบรมให้เราปูผ้ายางมาใบพุกมาแต่นี้ไม่ต้องครับอันนี้ควบคุมโดยคอมพิวเตอร์หมดเลย
เออ นี่ นี่ทันสมัยเลยเรามีเครื่องทันสมัย2
ครับ
ล้านกว่านะ
ใช่คีย์ข้อมูลลงมาทีเดียวเลยแม่ปุ๋ยลงมาเองตามมันว่าใช้กี่กิโลแล้วผสมครั้งละหนึ่งกระสอบ
อืมครั้งละกระสอบ
ไม่ได้ผสมทีหลายหลายกระสอบนะครับ มันอยู่เต็มกระสอบแค่นั้นแหละมันไม่หายไปไหนนะครับอยู่
มันจะเข้ากันดีด้วยมันคลุกเคล้าเข้ากันดีด้วย
ใช่ เนาะแต่ว่าตอน
ทีใช้ถังพ่นได้เลย
อ่าได้เลย
ต่อข้าว
ไม่ ติด
เอาเข้าข้าวมาเรียบร้อยเลยเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีคนใช้กันเยอะเนาะเรื่อยๆเนาะตอนนี้คือคนที่ไม่เคยใช้ก็มากลับมาใช้กันละ
เออ เพราะว่า ทีนี้พี่คุณอยากจะใช้สูตรอะไรยังไงก็ ไปถามได้
ครับ
ถามได้เลยมันจะมีเบอร์ติดต่ออยู่อะ ติดต่ออยู่โทรไปหาได้
ครับตอนนี้ก็มี พี่ได้ไอ้ตัวคูปองชิงโชคไหมครับได้ยัง
ได้ไปคูปองไหม
จะมีคูปองชิงโชคอีกด้วยครับนอกจากส่งฟรีแล้วก็ได้ของแถมแล้วมีคูปอง
เพราะมันนี่ มันเป็นของนาแปลงใหญ่อะ
อ่าแหละได้หมด
ไม่ได้
ได้หมดครับ
ได้หมด
ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวผมติดตามให้ครับเดี๋ยวผมติดตามให้
ยังไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันจะต้อง
ลุ้นทองคำอีก
ได้รุ่นทองคำอีกอะมันจะส่งกระสอบได้คูปองใบนึง
อ๋อ ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูแลให้ครับ
นั่นให้มันมีอยู่
ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ปูเขียนส่งไว้ให้
ครับ
เพราะว่านี่มาจาก สาขาตลิ่งต่ำ
ครับ
เนี่ยมาจากสาขาตลิ่งต่ำ
อ๋อครับครับ เป็นโครงการนาแปลงใหญ่
ครับ
นะครับ
ก็เขาก็อยู่ที่ตลิ่งต่ำทำกูที่นั่น
อืม
ก็มาเอาที่ตลิ่งต่ำเลย
ครับ
มีกลุ่มพัดเก่า ไปรอบอีกพอก็ไปรอบอีก
อืม ไม่พอเข้าไปรอบต่อ
อืมอ๋อได้สองสาขาเลย
มัน สองที่
อืมในสองทาง
ครับ
สองทาง
อ๋อส่วนของนาแปลงใหญ่คือทิศหนึ่งแล้วก็โครงการฝ่ายตลาดอีกทีหนึ่งอีกที่หนึ่งอีก
อ่า อ่า อ่านั่นตลาดอีกทีนึงของสินเชื่อก็มีนะ ของสินเชื่อได้30,000 6 เดือนนะปลอดดอกอะ
หกเดือนเนี่ย ปลดออกเหมือนกัน
เออ
หกเดือน
อืม
คนค้ำคนนึง
สองคน
ก็มาเหมือนเดียวเนี่ย
เออสองคน
คนค้ำสองคนครับ
อืม
เหมือนเดียวอยู่
30,000
30,000 ครับหกเดือนเนี่ย
เอ๊ะ ไม่รู้
หกเดือนเลยนะ
ได้6 เดือนนู่น
อืม
โครงการของ สินเชื่อแต่นี่มันโครงการปุ๋ยนะโครงการปุ๋ยสังตัดนะ
อืม
ในส่วนของเฉพาะปุ๋ยสั่งตัด
ได้ปุ๋ยสังตัด อ่า 30,000คนค้ำสองคน
อืม
ปลอดดอก6 เดือน
อืม
ปลอดดอกเลย6 เดือน
คือรอบหน้าไปเอา6
อืม
เดือนก่อน 30,000ก่อน
เออ เออ
แล้วค่อยเอา4 เดือนอีกทีหนึ่งมันจะได้เรื่องเวลาครับเรื่องเวลา
เออ
เขียวเก่าแล้วพอดี
โอ้ยเกี่ยว
เขียวหมดไปแล้วอยู่
<laughs> เกี่ยวแล้วยัง
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาเลยเออ
นั่นเลยเยอะเออเพราะว่ารอบแรกถ้าว่าเราอันนี้นะเราก็ เอาของสินเชื่อก่อนเพราะว่ามันปลอดดอก6 เดือนใช่ไหม
อืมก็ไม่รู้อะ
อันนี้พอมารอบสองนี่เรา เอาของตลาดก็ได้เอาของตลาดมันปลอดดอก4 เดือนนะมั้ง
แต่ได้เยอะกว่าเงินเยอะกว่า
อืม
เออ สองที่นี่
เกือบแสนละ
พอแสนแล้ว เพราะว่าคุณก็เป็นสมาชิก6 ปีไปแล้วมันได้60,000แล้ว
อืม
อืมเออได้แน่นอนละไม่มีปัญหา
เออ
ปลอดดอกด้วยเนาะ
ของยุงก็60,000แล้วอะเราก็ของสินเชื่ออีก30,000เนาะ เป็น90,000ไปแล้วเนี่ย โอ้สบายเลยเฉพาะปุ๋ยทางตันเนี่ย
อืม
ได้หมดเลยละ เพราะว่าโครงการมันทำไว้นานแล้ว แต่ยังไม่รู้เดี๋ยวนี้เราก็มาบอกกันให้จะได้รู้กัน
เนี่ยเราลงมาพื้นที่อย่างเงี้ยก็ได้คุยพูดคุยกันนะครับมีอะไรช่วยกันก็แนะนำกันไปครับ
อ่า จะได้รู้กันทั่วๆกันเนี่ยอันนี้ก็รู้แล้วก็จะได้เข้าไปหาที่สินเชื่อไปที่สินเชื่อได้เลย
ครับ ครับ
ก็เอาคนค้ำไป สองคนเท่านั้นเอง
สองคนสองคนครับ
คนค้ำสองคนแล้วก็ ทำสัญญา แต่ได้ปุ๋ยอย่างเดียวนะ
อืม
อันเนี้ย30,000นี่ได้ปุ๋ยอย่างเดียวปุ๋ยสังตัดอย่างเดียว
ครับ ครับแต่ใช้สินเชื่อยังไงก็ยังได้ของแถมยังได้มาส่งฟรีเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่มีตัดอะไรเลย
ได้หมดทุกอย่าง ได้เหมือน เออ
นี่คือพิเศษอย่างเดียวเลยมีคำว่าพิเศษอย่างเดียวเลย
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ไม่ว่าจะทำเรื่องกู้หรือซื้อสดอะไรยังไงผมให้หมด
สดเหมือนกัน ใช่ครับ
ก็เหมือนถ้าก็เหมือนก็ซื้อเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าซื้อด้วยก็ต้องมาจ่ายเงินอยู่ดี
ใช่ ใช่ แต่ว่าซื้อสดก็จ่ายวันนั้นก็550สมมติราคา150เนาะ
อ่าฮะ
พี่โกเกินก็550นั่นแหละไม่เพราะไม่มีดอก
ไม่มีดอกอะปลอดดอก 6 เดือนอะ
ไม่มีดอกอะไรเลย ใช่ครับเป็นชั้นพิเศษอะไรอีกดีเนาะ
ดี แล้วก็ราคาถูก
นี่
ถูกด้วย
ครับ
เออ
มีปันผลด้วยเนาะยังมีใช่ไหม
ใช่มีเฉลี่ยคืน
ได้อีกได้ตัวนั้นด้วยครับได้ตัวนั้นด้วย
เออ เข้าตลาดก็ได้เฉลี่ยคืนด้วย
ใช่ใช่แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเราใช้แม่ปุ๋ยอย่างดีหมดเลยครับนี่การยันคือบางที
อ่า
เราใช้แม่ปุ๋ยอย่างดี
นี่แม่ปุ๋ยก็ นั่นเลยเนี่ยตัวจากกาตา
เลือกมาอย่างดีอะครับ
ตัวเนี้ย
ยูเรียก็อย่างดีตัวท้ายตัวอะไรอย่างดีหมดครับคุณภาพ
ยูเรีย เน้น เน้นคุณภาพเลย
สารเติมเต็มยังเป็นกรดซิลิคอนตามาเงาเป็นธาตุรองครับไม่มีบริษัทไหนใช้บอกได้เลยปกติไอ้ตัวมีน้ำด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 ้วยเนาะ
อืมใช่
ตัวนั้นเราใช้พวกดินเหนียวหรือว่าโดโลไมต์บันเม็ดอันนี้ใช้ธาตุรอง
อืม อันนี้เป็นไอ้
มาเงาคุกเทียนคุบเลย
มาเงากดซิลิคอนของพวกเทียนกรุ๊ปอะ
อืมอย่างดีเลย
เอามาผสมเลย
ครับ
มันจะ ช่วยให้
เกี่ยวนานเนาะใบมันแข็ง
เขียวนาน ใช่ นี่แหละตัวนี้แหละแน่นอน
อืม
ครับ
เพราะว่าเราอยากจะนั่นเราก็30-0ก็ได้เดี๋ยว อย่างของพี่เสิร์ชนี่แกจะปรับดินอีกหน่อยก็แกก็จะใช้กรดซิลิคอนเยอะหน่อย
ครับ
ก็จะไปลดยูเรียลงแล้วก็ไปใช้กรดซิลิคอนเยอะ
อ่า แกเลือกใช้3600ไอ้ 3000 มันจะได้มีตัวเติมอีกนิดนึงเพราะแกรู้จักมาเงามาตั้งแต่นานละหลายสิบปีละเมื่อก่อนมีร้านทำนี้ขายอยู่เนาะ
30 ศูนย์ อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่ครับ
มีร้านตัวแทนขายอยู่ นะวันนี้ขอบคุณมาก <laughs> ที่ให้คำสัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แปลงนาบ้างเนาะ
ครับ แปลงนาเออเดี๋ยวไป
เหมือนเราชอบดูแปลงนาบ้างนะครับว่าใช้แล้วมันเป็นไงบ้างตุ้มเนาะแต่ว่าใช้มา2
ดูที่แปลงนาบ้างอ่า ครับ
ปีแล้วมันคือมั่นใจแล้วแหละ
อ่า2 ปีแล้วคือมั่นใจของเราแล้ว
นะครับผม โอเค ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม